ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่ให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะแค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะเจอกันเราก็มีข่าวมาอัปเดตให้ฟังกันเป็นประจำคลิปนี้มาตอบคำถามนี้นะคะหลายๆคนนะคะอาจจะได้ยินมาแล้วนะคะว่าคนละครึ่งเฟสสี่กำลังจะมาแน่นอนนะคะเนื่องจากว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่รัฐจะให้ต่อเนื่องจากคนละครึ่งเฟสสามทีนี้ก็มีคำถามมานะคะว่าหากว่าเราใช้คนละครึ่งเฟสสามยังไม่หมดเราจะสะสมเงินไปใช้ในเฟสที่สี่ได้เลยหรือไม่นะคะได้ไม่ได้เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบด้วยกันเลยนะคะ จากข้อมูลนะคะณวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสี่ โครงการคนละครึ่งเฟสสามก็มีผู้ใช้สิทธิ์สะสมไปแล้วกว่า ยี่สิบหก ล้านรายจากผู้ได้รับสิทธิ์จำนวน ยี่สิบเจ็ด ล้านรายนะคะโดยมียอดการใช้จ่ายสะสมรวม สองแสน ล้านบาทแบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่ายสะสมกว่า หนึ่งแสน ล้านบาทได้รัฐจ่ายสะสม หนึ่งแสน ล้านบาทนะคะและมียอดใช้จ่ายสะสมแบ่งตามประเภทตามร้านค้าได้แก่ร้านอาหารและเครื่องดื่มนะคะ แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทร้านธงฟ้า สามหมื่นสองพัน ล้านบาทร้านโอท็อป เก้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาทร้านค้าทั่วไป เจ็ดพัน ร้านค้าทั่วไป เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท ร้านบริการ สามพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทและกิจการขนส่งสาธารณะ สองร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทนะคะ โดยคนละครึ่งเฟสสามจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นี้ซึ่งขณะนี้โครงการคนละครึ่งเฟสสามมีจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ครบ สี่พันห้าร้อย บาทแล้วกว่า หกจุดห้า ล้านคนประชาชนที่ยังมีวงเงินคงเหลือเร่งการใช้จ่ายให้ครบก่อนสิ้นสุดโครงการโดยทั้งนี้หากพ้นกำหนดดังกล่าวจะไม่สามารถใช้สิทธิ์วงเงินที่เหลือได้อีก โดยการใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามนะคะหากไม่หมด รวมยอดไปคนละครึ่งเฟสสี่ได้หรือไม่นะคะนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านยังไม่มีการพูดถึงแต่อย่างใดในเรื่องนี้แต่เปิดเผยว่าคนละครึ่งเฟสสามจะไม่มีการขยายระยะเวลาสิ้นสุดโครงการออกไปจึงขอชวนให้ประชาชนที่ยังมีสิทธิ์คงเหลือให้รีบออกมาใช้จ่ายก่อนวันสิ้นสุดโครงการในช่วงสิ้นปีนี้ ซึ่งยังมีผู้ไม่ได้ใช้สิทธิ์หรือใช้วงเงินครบตามกำหนดจึงทำให้มีเงินเหลือจากโครงการทำให้สามารถนำมาดำเนินต่อในคนละครึ่งเฟสสี่ได้แล้วนอกจากนี้ที่ผ่านมาโครงการคนละครึ่งเฟสสามก็ทำเงินสะพัดไปแล้วกว่า สองจุดสี่ แสนล้านนะคะ โดยเงื่อนไขการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสี่สำหรับประชาชนนะคะจะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนประชาชนสามารถเลือกลงทะเบียนได้หนึ่งโครงการเท่านั้นไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ และก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือพิเศษอื่นๆใดผ่านบัตรประชาชนด้วยค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ถ้าจะฟังอย่างนี้แล้วก็คือใครที่ใช้คนละครึ่งเฟสสามในตอนนี้ยังไม่บอกว่าสามารถสะสมกับคนละครึ่งเฟสสี่ได้นะคะ ยังบอกว่าให้เร่งใช้จ่ายจนถึงสิ้นเดือนธันวา เพราะฉะนั้นนะคะ หากใครที่มีเงินเหลืออยู่นะคะคนละครึ่งเฟสสามนะคะ เราต้องรีบใช้นะคะ ให้ทันนะคะ ภายในสิ้นเดือนธันวาคมนะคะ ไม่งั้นก็จะถูกตัดออกไปค่ะ ค่ะหากใครนะคะมีข้อคิดเห็นอย่างไรนะคะ ชอบไม่ชอบ หรืออยากแสดงความคิดเห็นเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะ ช่วงนี้ออนไลน์กำลังมา แต่ถ้าใครนะคะสนใจ แต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะ เพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆ ทีมีคอร์สเรียนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะ ท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะ จากราคาปกติ ห้าพันแปดร้อย บาทเหลือเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ สามารถทักทีได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ